ไหนใครอยากสร้างตัวตนแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงคะคุณต้องมาเจอคลิปนี้ของแพรค่ะ ในวันที่แพรเริ่มต้นนะคะ รู้ไหมว่าเป็นคนที่พูดไม่เก่งแล้วก็ขี้อายมากเลยนะคะ แต่ก็รู้นะว่าการสร้างตัวตนเนี่ยมันจะสามารถสร้างรายได้ให้เราได้ มันจะสามารถทำให้เราเนี่ยกลายเป็นคนที่เก่งขึ้นนะคะ ด้วยการฝึกฝนซ้ำๆอันนี้ก็คือรู้นะคะ แต่การลงมือทำเนี่ยมันไม่สามารถที่จะแบบจับจุดตนเองได้ว่า เราต้องเริ่มต้นจากตรงไหนนะคะ มันก็เลยเป็นที่มาของการที่เราเริ่มต้นที่จะศึกษาเจาะลึกเข้าไปนะ ตรงนี้แหละค่ะก็เลยกลายเป็นสิ่งที่เป็นประสบการณ์ของตัวเองนะคะ ว่าจากคนที่อายเป็นคนไม่กล้าพูดเนี่ยมันสามารถทำให้ตัวเองนั้นกล้าออกหน้ากล้องได้ยังไง สร้างตัวตนได้ยังไง สร้างรายได้ได้ยังไงนะคะ และถ้าคุณเป็นคนนั้นค่ะที่หาตัวเองยังไม่เจอนะคะ อยากจะสร้างชีวิตใหม่แล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงดีสำหรับคนที่มีปัญหานี้คุณต้องมาเจอกันค่ะ คุณจะค้นพบตัวตนใหม่ของตนเอง ว่าคุณนั้นเก่งได้เกินกว่าที่คุณคิด